ทางไปต่างประเทศเรื่อยๆบ่อยๆอะค่ะกับพี่เจี๊ยบโสภิตนะคะก็ก็เลยมีโอกาสได้ไปดูกันแล้วก็เลือกมาแต่ละประเทศนั่นประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาค่ะ
ราคานี่ระดับพี่นุ่นนี่ต้องแพงหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ คนก็จะบอกว่านึกว่าแพงมากบางคนเขาก็แบบไม่กล้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาได้นะคะโรงแรม เอส สามสิบเอ็ด นะคะ
<laughs> จากอย่างนี้จะเตรียมจัดเป็น
กับแฟน
ค่ะ
organize เลยไหมคะพี่นุ่น
ยังไม่ขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้มากขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ว่างพอขนาดนั้นด้วย
มีแผนจะขยายไปถึงไหนคะเอาไหนคะ
ยังค่ะ ตอนนี้ยังค่ะ เป็นแสนแซ่บสาขาที่แปดจะเปิดแล้วนะ
ร้านอาหารก็ดีเหมือนกัน
ธุรกิจรัดตัวเลยค่ะตอนนี้
ก็ดีค่ะ เพราะว่าโตแล้ว โตแล้วก็เป็นวัยรุ่นเนอะวัยรุ่นตอนกลางแล้วอะค่ะ ก็เราก็ต้องทำงาน เพราะว่างานวงการเราก็ไม่ได้แบบทำยาวตลอดไปหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องหาอะไรเพื่อรองรับชีวิตด้วยค่ะ
อย่างนี้คิดจะทำอย่างอื่นอีกไหมคะเนี่ย
อย่างอื่นเหรอก็มีนะคะ มีคิดไปเรื่อยๆไงค่ะ สนุกดี
สนใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะสนใจด้านไหน
คือมันอยู่ในขั้นตอนของการแบบหาข้อมูลอะไรเงี้ยต่างๆ มากกว่าค่ะ แต่มีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เร็วๆนี้อาจจะได้เห็นอีกหรือเปล่าคะอีกธุรกิจหนึ่ง
อาจจะเป็นปีหน้าค่ะปีหน้าค่ะ
อืม
ทั้งงานเบื้องหน้าทั้งธุรกิจเอ่ยไม่มีน้องสักทีพี่นุ่น
สงสัยจะยังค่ะ
<laughs>
<laughs> น่าจะยังค่ะ
ต้องเบรกยาวถึงช่วงไหนคะพี่นุ่นมีกะ
ตอบไม่ได้ค่ะ
อืม
ยังติดอะไรอยู่ไหมคะ ติดละครอยู่ค่ะตอนนี้ <laughs> ค่ะ
หรือว่าพี่นุ่นไม่อยากมีหรือเปล่าคะเพราะว่าถึง
ติดละครอยู่ คือถ้ามีก็คงมีไม่เป็นไร คือเราไม่ได้มองว่ามันจะต้องมีแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะหรือ หรือจะมีเพราะว่าคนอื่นอยากให้มีอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้อยากจะมีด้วยความที่แบบเออทั้งเราสองคนอยากมีจริงๆอะไรเงี้ย
อ่ะทางพี่พี่ต๊อดมีน้อยใจมีอะไรบ้างไหมคะที่เรา
คุณตอนก็งานยุ่งมากค่ะ
เบรก
ยุ่งมากแต่ก็ยังมีเวลาให้กันตลอด แต่พอจะไปเที่ยวก็มีประท้วงที่ฮ่องกงก็
เออเลื่อนไปก่อนนะ
อดอีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยก็เลยไม่ได้ไป
มีที่ไหน plan ไว้หรือเปล่าคะนอกจากฮ่องกงแล้ว
น่าจะเป็นน่าจะเป็นช่วงปีใหม่ ปีใหม่ก็คงไปเชียงราย ทุกปีจะไปที่นั่นนะคะ
อืม
ค่ะขออนุญาตถามข่าวนิดนึงข่าวอาจจะแรงนิดนึงเพราะเขาบอกว่าหนังสืออ่าหนังสือเล่มนึงเขาลงเลยว่าพี่นุ่นลืมตัวหลังจากที่แต่งงานพี่ต๊อดชอบไปต่างประเทศจะอยู่ไทยไม่ค่อยได้แล้วก็เวลาอยู่ในกองถ่ายจะชอบแบบเหวี่ยงนักแสดงด้วยกัน
หึจากไหนเนี่ยหนังสืออะไรอ่ะ ไม่คิดว่าไม่น่าไม่ไม่มีผลกับนุ่นค่ะ เพราะว่าคือนุ่นเป็นนักแสดงที่ที่มีวินัยมาก มีวินัยกล้ากล้าพูดมากว่ามีวินัยค่ะ แล้วก็ไม่ไม่ทำให้ใครต้องมารออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ การแต่งงานก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเองจะดูดีขึ้นหรือยังไง
ใช้ซับ
การแต่งงานก็คือการที่มีคนอีกคนนึงเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มันก็คงไม่ไม่เกี่ยว แล้วก็เรื่องต่างประเทศเนี่ยไปงานเยอะ จริงๆไปงานเยอะนะคะ แล้วบางทีคนไม่รู้ แล้วก็คิดว่าว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ยถ้ารวยขนาดนั้นก็ดีสิ
พี่กลัวคิดว่าแบบเป็นคนดิสเครดิตกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เป็นปกติค่ะ นุ่นเข้าวงการมานานแล้ว มันก็จะมีเรื่องแบบเนี้ยมามาบ้าง เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็หายเป็นธรรมดาค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ต้องชี้แจงค่ะเพราะว่าทำทำงานกองถ่ายคือคนที่รู้ดีที่สุดคือคนที่ทำงานอยู่กองถ่ายเพราะฉะนั้นไม่ต้องเลยค่ะ
พี่นุ่นนอยไหมเจอข่าวแบบนี้เข้ามาเป็นระยะระยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชินน่ะไม่เป็นไรค่ะมันเป็นปกติเป็นเรามองว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพี่นุ่นมีข่าวว่าก่อนหน้าละครเรื่องนี้เหมือนพี่นุ่นกำลังจะถอนตัวแล้วประมาณนั้นนะคะพี่
เอ่อไม่ไม่ได้ถอนไม่ได้ถอนค่ะแต่ว่าคือต้องบอกว่า
เคลียร์ไม่ได้
ในเรื่องของการทำงานเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เวลาก่อนจะการในเรื่องของก่อนที่จะเริ่มเนี่ยก็เป็นเรื่องของบทนะคะอาจจะมีความล่าช้าของในเรื่องบทละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ได้คุยกันตลอดนักแสดงนี่คุยกันตลอดมีกลุ่มมีอะไรค่ะกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่อะไรเงี้ยค่ะสามสาวเนี่ยมีตลอด
ก็ลงตัวแล้ว
ลงตัวแล้วได้เริ่มถ่ายทำเมื่อวานวันแรกนะคะค่ะ
โอเค โอเคไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่นุ่นขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ